สวัสดีจ้าเพื่อนๆ สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้ปุ้ยจะพามาทำน้ำซาวข้าวปุ้นนะคะ ง่ายๆเลยค่ะ แบบว่าไม่มีเวลาเนาะ เพิ่งเลิกงานอะไรเงี้ย ก็เลยแบบว่าไม่รู้จะทำอะไรกินดีเหนื่อย ก็เลยทำน้ำซาวข้าวปุ้น โอเค ปุ้ยจะใช้นะคะ ดูนี่เลยค่ะเพื่อนๆ ดูใกล้ๆเลยค่ะ ก็จะให้ดูนะคะ กะปิอะไรก็ได้2ช้อนโต๊ะค่ะ กะปิอะไรก็ได้2ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็คน สำหรับน้ำเปล่านะคะ เพื่อนๆ น้ำเปล่านี่ก็ครึ่งลิตรค่ะ น้ำเปล่าครึ่งลิตร กะปิ2ช้อนโต๊ะ แล้วก็คนให้กะปิละลายก่อนนะคะ ก่อนที่จะใส่อย่างอื่นไปอะค่ะ เพื่อนๆ นี่เลยค่ะ คนให้กะปิละลายไปสักพักนะคะ เดี๋ยวกะปิละลายแล้วปุ้ยมาให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะ โอเคไหม โอเค พอกะปิละลาย พอกะปิละลายแล้วใส่น้ำตาล1ช้อนโต๊ะนะคะ เพื่อนๆ น้ำตาลอะไรก็ได้ น้ำตาลทราย น้ำตาลทราย น้ำตาลปี๊บก็ได้นะคะ แล้วแต่เลยค่ะ อ๋อ น้ำตาลทรายแดง น้ำตาลทรายขาวก็ได้ค่ะ แล้วแต่เลย แล้วก็คนเนี่ย หน่อย แล้วก็ น้ำปลาร้า1ทัพพีนะคะ เพื่อนๆ ปุ้ยไม่ ทัพพีปุ้ยล้างอยู่ปุ้ยก็เลยใส่ช้อนลงไปนะคะ แล้วน้ำปลาร้า1ทัพพี โอเคค่ะ โอเค ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือผงชูรส ผงชูรสค่ะเพื่อนๆ ผงชูรส ตามชอบเลยนะคะปุ้ยไม่บอกว่าเท่าไหร่นะคะ ผงชูรสนี่ตามชอบเลยนะคะ แล้วก็ หนึ่งเพื่อมันให้มันกลมกล่อมเพื่อนไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ ใส่แต่ผงชูรสพอเลยค่ะ ไม่ต้องใส่รสดีก็ได้ แต่ปุ้ยใส่รสดีเพราะว่าเพื่อให้มันกลมกล่อมนะคะ โอเคค่ะ โอเคค่ะ พอ คนให้ทุกอย่างเข้ากันค่ะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ใส่กล่องนะครับ
โอเค แล้วเราก็จะคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะคะเพื่อนๆนะ โอเค พอทุกอย่างเข้ากันแล้วเราก็จะใส่พริกป่น พริกป่นนี้ตามใจชอบเลยนะคะเพื่อนๆ ทานน้อยทานมาก แต่ปุ้ยชอบเผ็ดนะคะ ปุ้ยก็จะใส่แบบนี้เลยค่ะ ปุ้ยชอบเผ็ดนะคะ 2 ช้อนโต๊ะ พริกนี้เผ็ดมากเลยค่ะเพื่อนๆ ก็จะคนนิดนึงนะคะ ใส่พริกทีหลังก็ได้ ทำแต่น้ำเนี่ย ทำแต่น้ำข้าวปุ้นซาว แล้วก็ไปใส่พริกทีหลังก็ได้ แต่ปุ้ยจะใส่พริกพร้อมเลยค่ะ โอเคนะ โอเค เดี๋ยวจะเอาให้ดูตอนที่ปุ้ยเอาลงถ้วยค่ะ โอเคค่ะเพื่อนๆ ก็น้ำข้าวปุ้นซาวปุ้ยเสร็จแล้วนะคะ ปุ้ยก็จะเทเขาใส่ไปในนี้เลยค่ะเพื่อนๆ ดู น่ากินมากเลย เสร็จแล้ว โอเค วันนี้ โอเคค่ะเพื่อนๆ น้ำข้าวปุ้นซาวปุ้ยก็เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ ดู น้ำข้าวปุ้นซาวปุ้ยก็เสร็จแล้ว โอเค เราไปวิดีโอหน้านะคะ เดี๋ยวปุ้ยไปกินน้ำข้าวปุ้นซาวให้ดู ฝากกดติดตาม ฝากไลค์ ฝากกด Subscribe ด้วยนะคะ เจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊าย